ค่อยเริ่มกิน ก็แบบอาบน้ำเลย
แล้วสรุปได้กินไหม
ตัดปัญหาอาบน้ำเลยไม่กิน
เออ
ไม่ได้กินเลย
อ้าวตกลงวันนั้นหนูเอาเป็ดมาด้วยเหรอ
เป็ดไหนคะ
เป็ดป้าอัน
ฮะ
เป็ดป้าอันที่ซื้อมาให้หนูอะ
ใช่ตั้งแต่วันที่ป้าอันให้วันวันนั้นนะคะ
เมื่อวันก่อน
เมื่อวันอยู่อะไรนะ ดิ อ่าสยามดิสอะค่ะ ใช่
หนูเอาใช่ไหม
แล้วคนถ่ายกระโปรงไปเยอะๆให้
ก็แกให้
วันนั้น
มิ้นใช่ไหม
มา
อ๋อ เห็นเห็นป้าอันบอกว่าหนูบอกหนูกลัว
ไม่ดูละ ดิสดิสแพดดิสแพด
เอาลง
กลัวอ้วนอะไร
เป็นดิสแพด
อ๋อแกให้มาเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างหรอกแต่เห็นแม่เปิดมากินตอนเช้า
เคินพาแมงวันมาทำไมเนี่ยเอาไป เอาไปคืน
แมงวันมันเยอะ
อะไรอ่ะ
แมงวันเยอะ
อันนี้เหรอ
อะไร
เคลื่อนไหวเหรอ
เคลื่อนไหว
ฮัลโหลไอติม
ไม่ตีมไม่ตีม
ไอติม
อืมไม่ใช่
จะพูดอะไรพูด อย่าพูดคนเดียว อยากฟังด้วย อยากรู้ด้วย
ไม่
เราไม่ช่างพูดน้องก็เลยเงียบ
อะไรวะ
เดี๋ยวน้องก็จะเดเด็ดต้นไม้หมดต้นแน่
คิดอะไรอะเล่าด้วยดิที่ที่คิดอยู่เมื่อกี้
ถามว่าพรุ่งนี้จะไปไหนดี กำลังคิดอยู่ เร็วอ๋อมีที่ไปแล้ว
จะจะหมดการแล้วนะการนั้นอะ
ถ่ายแต่มือนี่แหละ
คือถ้าทูตามหาตัววะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูรูดก่อนจะเอาเป็นต้นไม้แป๊บนึง
ศูนย์พิทักษ์ป่าเขาจะมา
โอ้โหโอ้โห
ต้องโพสที่ละอันเหรอ
อ่ะเฟิร์สอ่ะอ่ะอ่ะให้เฟิร์นก่อนเลยคนแรก
ขอโทษนะคะทุกคน
โอ้ใกล้ไปไหมล่ะ
จะได้ดูว่าหน้าเรียวจริงหรือเปล่า
เอาพอยเท้าด้วย
พอยพอยอ่ะ
เอารองเท้าด้วย รองเท้าแมงทับปึ๊บ
เอาขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามา
กระโปรงซีทู
ขึ้นหน้าใหม่
อ่ะทำหน้าทะเลนทะเลนทะเลน
กางเกงกระโปรงเม้มขอบปึ๊บหน้า
เอาหมุนหมุนตัวนะหมุนตัว
อ่า
เข้าเข้ากันมาก
ใบร่วงใบร่วง
อ่ะถ่ายแต่ข้างหลังถ่ายแต่ข้างหลัง
ไม่ร่วง
พอเหอะ
พอละ
เออ
มาขอหน่อยดิ
วันนี้มันติดอยู่ดีแล้วเนี่ยน้ำลายนิดเดียวเอง
เหนียวไง
ทำไมจริงเหรอ
ล้อเล่น
อ๋อ
พี่ก็เชื่อ
เออ พี่เป็นคนเชื่อคนง่าย
เหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเอาออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโพสมาหน่อยดิ
เออดีเราให้ทำแล้วก็ทำ เออดีดี
อ่ะจิ้มแก้มจิ้มแก้มโชว์ใบจิ้มแก้มโชว์ใบเอออย่างนั้น เอออย่างนั้น
รถมารับหนูละ
เออคุณเออเหมาะเนาะ
เดี๋ยวขึ้น
ประจำตำแหน่ง
โอ๊ย
อะไร
แมลงวัน
กินเลย
เอาลิ้นตวัดไป
ใครไปกินเหรอ
ถ้าจะตอมเยอะขนาด
ลิ้นยาวเลยเหรอ
เพิ่นหิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
หิว
กินข้าวกันหรือยัง
เดี๋ยวพอลงพอลงรูปนี้ปุ๊บจะบอกว่านางเอกน่ารู้ยัง
ยัง
เพราะนางเอกโบฮีเมียนไง
เออ
ถามพระเอกถาม
เกี่ยวไหม
ถาม
พระเอกยัง
ถามก้าวบ้าง
ถามพระเอกยัง
เคยได้ถามอะไรบ้างไหม
ใครบอกว่าหนูเป็นนางเอกเนี่ย
นี่ นี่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 ไปไปงานใหม่อ่ะ ไปกองใหม่อ่ะละลายพฤติกรรมไปกาโวก่อนเลยนะเออไปพาเขาไอ้นี่
เออ
ไม่ได้
ก่อนเอ็กซ์ไซส์
รู้ได้ว่าหนูเป็นนางเอก
ก็เขาลงแล้วนี่
เขาบอก
อ้าวเขาลง
ว่า
ทู ทูโฟร์
แล้ว
ยู เขาลงแล้ว
หนูคนหญิงผู้เดียว
ไม่เกี่ยวเลยนะที่หนูถ่ายกับก้าวหนูเป็นนางเอกอ่ะ
ไม่ใช่ ทู โฟร์ ยู เขาลง
บอกว่าไง
ก็หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขาลง
ก็พระใช่พระเอกพระเอกเก้าเนสเป็นนางใช่เขาบอกพระเอกหล่อ
นางเอกสวยนางเอกเออ
เอาเหรอ
นางเอกสวย
เออ
อื
ทำไมไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นใช่ไหมหรืออะไร
เปล่า
บอกเขาว่าพี่ว่างนะ
ไม่อยากบอกไม่อยากบอกเข้าใจไหมไม่อยากบอก
ไม่ใช่เขาบอกก็หรอไง
เขาปิดกองเลยแกเขาบอก
เขาบอกแล
เอ้า
้ว
แล้ว
ก็นางเอกเป็นรุ่น
เขาบอกแล้ว
หนู
พี่ไง
เขาบอกแล้ว
ก็เพิ่งรู้นั่นแหละ
อ๋อ
บาร์ทูโฟยูเขาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอออ๋อ ไม่ได้อ่านเนื้อหาไงดูแต่ภาพ
อ่ะ
นะเขากรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองหนูไม่รู้เหรอป้ากูป้าบ้าอยู่คนเดียวอะ
เออดีดีดี
คนว่าป้ายังกับตัวเองได้เล่น
ทำร้านแตก เหมือนเล่นเองไงเหมือนเล่นกับก้าวเองเนี่ยหนูว่า ดีใจมากอยากไปหากองอยากไปหาก้าว
หนูก็รุ่นเดียวกันแหละ
จ้า ติ่งตั้งแต่ก้าวเล่นเลยนะแก้วตาพี่
แกตาพี่อ่ะ
โอ้
อามัดอะอามัดอะ
เล็กอามัด
นึกออกไหม
เออเนาะ
เหมือนเห็นลูกเหมือนเห็นลูกโต
เป็นดาราเด็กที่โตมาเรื่อยๆเออเขาเป็นดาราเด็กที่โตมาแบบ
เออ
คือแบบว่า
โตมาในวงการ
สูงมากอะ
แบบว่าบ้ามากคือต้องโทรไปกรี๊ดกับคนอื่นขอกรี๊ดก่อน
นี้เลยอ่ะ
ต่างหูต่างหู
อย่างนี้ เขาบอก
ดูแฟชั่นต่างหูยัง
พูดก่อนคืออะไรวะ
ยัง
เออซูมต่างหูด้วยนะมีแฟชั่นต่างหู
อะไร
เอาเหรอ
ไม่
เอ้า
เอ้า มันเป็นแฟชั่นนะ
เหรอ
เอ้า อ่าอย่างเงี้ยเออ
นี่แหละพวกเกาหลีเขาต้องดำกัน
เอาเอียงหูนิดนึง
เดี๋ยวเราต้องไป
เอ
ยัง
เรา
อ
หูได้ยังหน้า
แหวกแหวกแหวกผมหน่อยแหวกผมหน่อย
เราต้องไปซื้อมาใส่
เอ
ทัดหูทัดหูเอา
อ
เช็ดหนวดด้วยเช็ด
ผมทัดหู
สวยๆอ่ะ
หนวดด้วยหนวดขึ้น เออ หน่อย
อย่างว่าน้อง
เหงื่อ
เสียงป้า
หนวด
เหงื่อเหงื่อ
บ้านหลาน
ลมจงมา
เอาใบไม้ออกได้ยัง
เออ
ทำอย่างกับเป็นงูเขียว
เริ่มเข้าแล้วหลวงจีนฟ้าหายเข้ามา
มา
เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไป
อืมเอาออกไหมเอาออกก่อนไหม
เอาออกเลยค่ะ
เอาออกก่อนเว้ย
เออ
วิ่งหน้าเป็นด่างยางติดจ้า
เออ เออเป็นรอยเป็นรอย
น้ำลายตัวเอง
ไม่เป็นไร
เออสิวขึ้นเฉพาะตรงนี้นะติง ไปแล้วนะ
ไม่น่าจะให้ถ่ายกล้องหน้าก่อนเอาใบไม้ออกเนาะ
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ที่แบบต่างจังหวัดเลยอะ
แต่หนาวแล้วนะตอนเช้าอากาศเย็นแล้ว
เออเย็นดี
อืม
บ้านเราปานนี้
พอเก้าโมงปุ๊บร้อนเลย
ขาแตกหน้าแตกแล้ว
ลิปสติกนี่ทาวันนี้อยู่ถึงเดือนหน้าเลย <laughs> ดูแบบสีติดทนนานมาก
เฮ้ยจริงๆ ติดดีจริงๆเลย
เป็นเหมือนแบบ stain อะ
มันแบบอันนั้น
เป็นเหมือน
What
ทาแล้วกลายเป็น
stain อะ
matte
ฮะเป็นไรนะ
เป็น matte matte
ขออีกรอบดิ
เป็นไร นะ
matte matte
matte
เออ matte
อะไรคือแมทถือวะ
มันเป็นมันเป็นน้ำ
เนื้อ matte เนื้อเป็นเนื้อ
อ๋อเนื้อ
แล้วทาแล้ว
matte เนื้อ matte
แมท
มันก็จะกลายเป็น matte
อ่ะเป็นเป็น tint เหรอ
เป็น tint แล้วก็กลายเป็น matte
อ๋อ ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ลามแบบ
ก็เผื่อก็เผื่อจะสวยเหมือนกัน ยี่ห้ออะไรนะ
ลามแบบ
ยี่ห้ออะไรวะ
ยี่ห้อ
กูจะไปหาเจอไหม มันพบได้ตามเคาน์เตอร์ทั่วไปไหมฮะ
ลามคาม ลามคาม
ลังโคม
ลามปาม
ลัง ลัง
ลังโคม
เออหลังโคม
โคม
ลังโคมอะไรลามคาม
อ๋อ
เอา ลาคาม
ยี่ห้อนี้มีขายตามห้างไหม ถามคำเดียว
ลาคามลังโคม
เฮ้ย มันดังมากยี่ห้อเนี้ย
ลามฟามอะไรเป็นลาม
มันดังช่วงไหนวะ
จริงเหรอ
ซื้อรามคามจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
เอาเขียนยังไงเดี๋ยวดูก่อนว่าสะกดถูกหรือเปล่า
อะไรคือลามคาม
พิมพ์เลยใน Google เขียนว่ารามคามเลย
รามคามมานะ Google Google
ภาษาไทยเหรอ
มีด้วยอะไร
ถ้าลามปามอาจจะเจอหน้าเนท
ราม รามลอลิงเหรอ
บาล์มหรือเปล่าบาล์มลิปบาล์มหรือเปล่า
รามคามเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ นี่จะไปยี่ห้ออื่นจนได้
ถ้าเกิดว่าไม่เจอนะ
รามแคม
นั่น
เอามาลามแคมนี้
รามคาม
รามคามจริงๆใช่ไหม
โอ้ยก็มี ลิปรามคาม
มีจริงเหรอ
เขาดังช่วงไหนวะ เดี๋ยวขอดูรูปกันดิ
เฮ้ยนี่ดังมาก
เขาดัง
มีขายตามแบบอ่ำห้างใหญ่ๆก็มีเป็นแบบเขาเรียกเป็นเคาน์เตอร์เลย
เขา เขาดังในหมู่ใครเนี่ย
มีชื่อภาษาอังกฤษไหมวะ
หมุนเน็ต เอฟเก้า
แต่พอเคยได้ยินนะ
เนี่ยรามคาม
ดังมาจากพี่โมเม
แล้วแล้วแล้วนะ มันดังมากเลยนะ
อ๋
แต่พี่ search
อ๋อ
อ
Google ดูรูป มีรูปเดียว
ภาษาอังกฤษ
โมเมสอนแต่งหน้า
นี่แม็กอันนี้แม็ก
ภาษาอังกฤษสิ
อันนี้อะไรเนื้อแมท
อันนี้แม็กนะเนี่ย
อันนี้รามคามเนี่ยเขาบอกรามเนี่ยเสิร์ฟรามคามแล้วเดินมาได้เนี่ย
ไม่รามคามมันจะเป็นอันนั้น
กล่องเป็นแม็ก กล่องเป็นแม็ก
มันจะเป็นมันจะเป็นหลอดมันจะเป็นหลอดแบบเหมือนติ้น
ที่เป็นบีบๆ
รู้แล้ว
ไม่บีบ
ผสมกันเหรอ
อย่านะเดี๋ยวพูดผิดอีก
เป็นแบบคู่กันแล้วแต้ม
รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
เออเดี๋ยวตอนกลับแล้วเอาโชว์ให้ดู
เคยเห็น
นี่ไม่ได้อ๋อไม่ได้ไปทำงาน
เออ ไม่ได้ไปทำงาน
อ๋อโอเคลืม
ไม่ได้พูดเข้ากล้องด้วยอ่ะ
บายบาย
นาดูอยู่ทำไง
หมอไปกินผลไม้เอา
รามคาม
เมื่อกี้กินข้าวผัดเนพยายามตั้งปณิธานว่ากินข้าวให้อิ่มๆจะได้ไม่ต้องหิวขนม
ก็ถูกนะ
ป้า
แต่ตอนนี้ก็หิวอยู่
ยกไอ้พยายามยกไอ้เนี่ย ทับทิมให้หนูว่าหนูจะกินไหมตอนมันเย็นๆเดี๋ยวมันจะ
ได้ค่ะ
นู่นที่พี่วีอ่ะ
เอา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 
หนูเดี๋ยวต้นมันโค่นลงมา
เป็นไรเหรอ
นางเอกนางเอกนะรู้ยัง
เป็นไรหรือเปล่า
ไปแล้ว
ปีหน้าเดี๋ยวแฟนคลับซื้อ
บายบาย
มาไป
ตลอด
เนทก็งงนะทำไมคนอื่นเขายาวกลางหลังแล้วเนทแบบ เหมือนมันขาดไม่ใช่มันขาดมันขาดคือแบบมันขาด
นี่พี่ตัดไปสามรอบแล้วเนี่ย เห็นไหม
มันขาดกลางแล้ว
เน็ต
ไม่เหมือนไม่ยาวเหมือน
เหมือนเออเหมือน
แต่ว่าลูกผมเยอะ
โดนหนูแท้ตลอด
เท่าเดิม
มากนะมันเหมือนว่ามันขึ้นได้ตลอดแต่ว่ามันก็แบบ
วันไหนว่างอ่ะเอากะทิสด
จ๋า
บอ
กะทิสด
ฮะ
กว่าให้ไปทำทรีทเมนต์ไปสปาผม
มาหมักผมไหมกะทิสดโดยที่ยังที่เขาคั้นเอาหัวกะทิอ่ะ
แต่ระวังแพ้แต่ระวังอย่าให้โดนหน้าแล้วกันเดี๋ยวสิวขึ้นหน้า
หรอ ไม่เอาหรอก
ยาก
จุ่มน้ำมันเนาะ
ฮะ
จุ่มน้ำมัน
ไม่ กะทิมันดีกว่า
ไม่ไม่
หรอ
มันมีน้ำหนักเลยผมแตกเนี่ย
บาง แต่ถ้าทำผมบ่อยอันนี้ต้องไปดีท็อกผมทุกเดือน
จะหายเร็วมาก
น้ำหนักเลยก็ขึ้นสิ
เดี๋ยวพอไปดีท็อกก็จะฟองฟอดเลยเพราะเราก็ไปดีท็อกต้องไปดีท็อกผมทุกเดือน
ไม่
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอาสเปรย์
ตอนนี้เขียนคิวใช้กี่นาทีนะ
ไม่รู้
แต่นานขึ้นเหรอ
นานขึ้น เขียนแต่ละวันไม่เหมือนกัน วันไหนมีเวลาก็เขียนได้
ทำไมวันหนึ่งเขียนขึ้น
มาก ใช่
<laughs> วันนี้ก็เขียนข้างเดียวก็พอ
ไป ขอบคุณค่ะ
บ้า
เอาละละ
ข้างเดียวเหรอ
แล้วอีกข้างหนึ่งมา
ไม่ คิ้วมันขึ้นแล้ว
เออเออเออ
หางมันขึ้นแล้วตอนเนี้ยตอนนั้นยังแบบที่โดนกันมาไม่มีหางตอนนี้มีขนแล้ว
หนูก็อย่าให้เขาตัดหางออก
ดีใจไหม
โอ้เน็ตหลับอ่ะ
เอาแปรงเขี่ยด้วยใช่ไหมต้องเอาแปรงเขี่ยเขี่ยหลังเขี่ย
ถ้าเขาจะ
ใช่
ก็ตัดออก
ดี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 
เออเดี๋ยวทำ how to แต่งหน้า
เอาดีแข่งกับพี่โมเมอ่ะ
ไม่ได้หรอก บ๊ายบา
บ๊ายบายสองโมงครึ่งนะ
ย ฮะ
สองโมงครึ่งใช่ป่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เคร
ไม่เกินบ่ายสาม
ยังยังไม่แน่บอก
ยังไม่แน่ไม่นอนแบตเสื่อมแล้ว
เออ พูดคำนี้ก็ไว้ก่อน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ดับตลอด